พบพอดีนี่เธอจะไปที่ไหนจะไปที่หนใดผมนี่ใครจะติดตามครับ
แปลกจริง พบเธอเป็นต้องลวนลามอยากจะขอติดตามฉันไปที่แห่งใด
เห็นเธอเดินคนเดียวจะเปลี่ยวอุราหากซื้อข้าวของมาผมคิดว่าช่วยถือให้นะครับ
อุ้ยอย่าเลยคุณผลบุญจะติดตามไป
โปรดอย่านึกสิ่งใดผมตั้งใจช่วยจริง
อ๋องั้นคุณก็จงตามฉันมา
แหมโชคชะตาผมนี่ช่างดีจริง
ฉันหวังว่าคุณคงทำตามทุกสิ่ง
ผมขอบอกจริงๆผู้หญิงกับผมมาถูกกันครับ
ฉันตั้งใจคิดไว้จะไปซื้อของจะไปเที่ยวซื้อทอง
ซื้อทองด้วยนะ
รูปประพันธ์
แต่ตัวผมขอรออยู่ข้างนอกนั้นเจ้าของร้านไม่ถูกกันครับ เพราะเรื่องมันมีมากมายครับ
งั้นเร็วไว ตั้งใจจะไปดูหนัง
ออกจะเบื่อเสียจังเพราะเคยไปนั่งแล้วตามันลายครับ
จะไปหาซื้อผ้ากันอีกมากมาย
เบียดคนร้อนแทบตายขออย่ากลายไปดู
ฉันจะดูรองเท้าสักคู่ดีไหม
เชื่อพี่เถอะหวานใจไม่มีสไตล์แปลกหรูหรอก
ถ้าเช่นนั้นหากันที่อื่นลองดู
อย่าเรหน้าโฉมตรูขออย่าดูอีกเลย
งั้นคุณคงจะหิวหรือยัง
จะกินนะสิ ยัง ความหิวช่างมือเฉย
น้อยหรือนั่นหลักกรรมเลยไปที่อาย
พี่ขอบอกสามเชยเกิดมาไม่เคยหิวสักคราครับ
งั้นคุณจงรอคอยอยู่ที่ตรงนี้หากว่าข้าวของมีขอจงช่วยทีเถิดนะ
อย่าไปนานฉันนานจนเบื่อระอา
อีกประเดี๋ยวก็กลับมา
จ้ะขวัญตาเชิญเลยจ้ะ
ไปนะจ๊ะ
จะซื้ออะไรจะกินอะไรให้เรียบร้อยนะ
เอ๊ะไงเกลอไม่ได้เจอกันนานอยู่เป็นสุขสำราญครอบครัวทางบ้านสบายดีเหรอ
โอ้ยเลิกกันแล้ว
อ๋อ
ฉันแจวมาเตรแถวนี้แตกเลยโชคดีมาพบเมื่อกี้นี้ยอดเลย จริง
เอ๊ะใครกันเธอคงผ่องพันน่าดู
แต่รูปร่างโฉมตรูเธอคงเจ้าชู้เก่งจังเลย
นี่อยู่ที่ไหนรักกันเมื่อไรเกลย
แม่ยอดชู้คู่เชยรักผมมาเลยกว่า3 ปีแล้วครับ โน่นไง เธอกำลังรีบมา
พุทโธ นี่ศรีสุดานะจ๊ะคนรักฉันนะเท่
จริงหรือนั่นเคยรู้จักกันหรือนี่
นี่และยอดทีวีคนนี้ครูหวังแต่งงาน
งั้นตัวเธอผู้มั่นของเกลอฉันนะสิ
ชอบกันกว่า
ปีรัก
แล้วไม่บอกเลย
ตั้งนาน ถ้ายังไง
ขอเชิญไปช่วยแต่งงาน
อาจไปพบอีกนานโอ้ยจะผ่านเป็นลม จุดใต้ตำตอกันแล้ว